วันนี้แม่เขาเลี้ยงในเนื่องในโอกาสอะไรพวก หรือว่าอยากกิน
แกงเดี๋ยวเอาไปแช่เย็น ขออนุญาตค่ะ เก็บฝาหม้อเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องเก็บ
เอา
ฟิชปลาใส่ นะ
เนี่ย
ไม่ให้ใครมาเอาไงเนี่ยนี่สุกยังอะ สุกยังอะ
อ่า
เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอทิ้งเวลาก่อน
ยายสั่ง
หนึ่งนาทีเองนะ ไว
ยายซัด
กว่าอีกใช่ไหม
นะ <laughs> เอาเลยไหม
เอ็ม เค ไวกว่าอีก
ไม่ได้กิน
โอ
ได้อย่าเททับนะ
้
วันนั้นว่าจะจะ จะซื้อก็ไปกินคนเดียวก็กินไม่หมด
นาย
ในโลตัสโนนนะแม่
เนี่ยอะไร โบเคลียร์ให้พ่อหน่อย
ได้เคลียร์ เก็บไปแล้วนี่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 
โทษนะคะค่ะเป็นกล่องผ้ามาค่ะเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ก็จะมีอีกเล็กๆสองอันด้านในนะคะ
อ่า ให้ให้ฟรีขาย
อ๋อ อ๋อ ไม่มีของฟรีในโลกค่ะมีมีของขายในโลก
อ๋อขายโอเค ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวก็เอากันได้
จ้าไม่เป็นไรค่ะเอาของข้าวสักใบไหมคะ
โอ้โห มี มีมา
ใบละ
มีมีมาเอาป่ะ
เอา
อ่าโอเค
เอาเลยซัดในจานนี้เลย
มีเป็นไซส์
น้องเอาเป็ดไหม
น้ำเจ๊น้ำจิ้มเด็กมาแล้ว
คุณโพเอาเอาเอาเป็ดไหม ไม่เอาใหญ่มากคนเดียวนะ มันเป็ดมาก
เด็ก วางไว้ตรงนี้ แล้วถ้วยวางไว้ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวได้ทุ่งไปกินพรุ่งนี้ก็ได้เธอกินนะ
พ่อกินหัวไปแล้ว
อ่าอร่อยอร่อยป่ะ
หัวไปแล้ว
อร่อยป่ะล่ะ ร้อนมาเออดูให้ดีก่อนนะ
กินหัวไปแล้วเนี่ย
จิ้มเปล่า เบาหน่อย อุ่นไหมนะอุ่นหน่อย
แม่ก็ไปเจออะไรกัน
น่าจะเอามาแล้วมาแม่มาแล้ว
กินหมดแล้วเอาผักไม่ลวกเอา
แม่อยู่หน้า
ฟิช
อ๋อแม่เพิ่งมาเว้ย
มานี่หนูสั่งฟิชปลามา
โอ้โห ฟริชอะไรเนี่ยเนาะ
นี่หนูสั่งอันนี้มา
มันมีที่วางไว้อยู่
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย แหม มีคนจ่ายตังค์ให้ดิ
อืมแล้วก็สั่งก็เห็นที่เคยกินน่ะก็ทำสถิติไว้ว่ากินอะไรบ้าง
แม่มีเยอะไหม จะได้งง ตะเกียบ สั่งหนังสือ
ของหนูมันไปหมด เนี่ยที่หนูสั่งปลา
เรือ
นั่นน่ะทำไม
ใครอะใคร รายการใคร
อาโหดูวิธีการ
ทำหน้าโอ้โหเลยดิ
เอาโทรศัพท์ถ่ายไปให้หมูดู
ไอ้หมูแยะไอ้หมู หมูบอมโชว์ถ่ายตอนกินทุกที
ไลน์ไปให้หมด
ร้อนร้อนเอานี่ร้อน
อันเนี้ยมึกหนองเนี่ย
เอออะไรวะเนี่ยต่อได้ของหวานแล้ว
อืม
มันคืออะไร
เก้าไม่ต้องรักก็ไม่ไหว เหลือสามสิบ
ลาบเป็นหน้ากองมาแล้ว
โอ้โหแหมมีความสุขกันเหลือเกิน